สายรูดบัตร สายช้อปปิ้งผ่านบัตรเครดิต ถ้าหากว่าผิดนัดชำระค่าบัตรเครดิต และค่าบัตรกดเงินสด จะมีอายุความและมีขั้นตอนในทางกฎหมายเป็นอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้ดิฉันจะสรุปให้ฟังค่ะ ทั้งบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดคือบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกโดยธนาคารหรือสถาบันการเงิน ซึ่งบัตรเครดิตเนี่ยใช้จ่ายแทนเงินสดเมื่อชำระสินค้า แล้วค่อยชำระคืนกับธนาคารเนี่ยทีหลังตามรอบบิลแล้วก็ตามใบแจ้งหนี้ ส่วนบัตรกดเงินสดนะคะก็คือสินเชื่อประเภทหนึ่งเป็นรูปแบบบัตรที่เราเนี่ยสามารถกดเงินสดออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ แล้วค่อยชำระคืนทีหลังกับธนาคารตามรอบบิลแล้วก็ตามใบแจ้งหนี้ วงเงินของทั้งสองบัตรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ตามที่ธนาคารจะให้ และถ้าหากว่าเราเนี่ยผิดนัดชำระทั้งสองบัตรที่ว่ามาเนี้ยนะก็จะมีผลในทางกฎหมายก็คือธนาคารหรือสถาบันการเงิน ที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยก็จะฟ้องเราซึ่งเป็นลูกหนี้เนี่ยให้ชำระหนี้พร้อมกับดอกเบี้ย โดยอายุความของบัตรเครดิตก็คือสองปี นับตั้งแต่วันที่ผิดนัดชำระหนี้ในรอบบิลสุดท้าย แต่จากอายุความสองปีเนี่ยอาจจะทำให้กลายเป็นห้าปีได้นะคะถ้าหากว่ามีการ ผ่อนชำระสินค้าแบบเป็นงวดๆอย่างเช่นเราไปรูดซื้อสินค้า แบบผ่อนชำระ อย่างเช่นแบบราคาสินค้าเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทแล้วผ่อนชำระสิบงวด งวดละ หนึ่งพัน บาท อย่างเนี้ยก็จะทำให้อายุความเนี่ยจากสองปีเนี่ยกลายเป็นห้าปีได้ เพราะว่าเป็นการชำระ ทุนคืนเป็นงวดงวดในจำนวนที่เท่ากัน ส่วน บัตรกดเงินสดนะคะ โดยทั่วไปก็จะมีอายุความสิบปีนับจากวันที่ผิดนัดชำระหนี้ และจะต้องไม่ใช่การผ่อนชำระแบบเป็นงวดงวดที่ชัดเจน ทั้งสองบัตรที่ว่ามาเนี้ยนะคะ แม้ว่าจะขาดอายุความสองปีหรือสิบปีแล้วก็ตาม เจ้าหนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีได้ตามกฎหมาย ซึ่งถ้าหากว่าลูกหนี้นะคะ ได้รับหมายศาลแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปศาล ก็จะทำให้ศาลนะคะ พิจารณาคดีฝ่ายเดียวให้เจ้าหนี้เนี่ยชนะคดี แล้วลูกหนี้ก็จะต้องผูกพันตามคำพิพากษา เพราะว่าลูกหนี้ไม่ได้เข้าไปให้การยกข้อต่อสู้เรื่องขาดอายุความ ซึ่งถึงแม้ว่าศาลจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ขาดอายุความแล้วก็ตาม แต่ศาลก็ไม่สามารถที่จะยกข้อนี้ขึ้นมาเองได้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ลูกหนี้จะต้องเข้ามาให้การต่อสู้คดีด้วยตัวเองตามที่กฎหมายเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ แล้วก็จะทำให้ลูกหนี้เนี่ยตกเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษา ซึ่งจะทำให้ต้องถูกยึดทรัพย์บังคับคดีหรือถูกอายัดเงินเดือน เพื่อนำเงินเนี่ยมาชำระหนี้ตามคำพิพากษาให้กับเจ้าหนี้นั่นเองค่ะ สรุปค่ะ เจ้าหนี้มีสิทธิ์ฟ้องคดีได้แม้ว่าคดีนั้นจะขาดอายุความแล้วก็ตาม ส่วนลูกหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะให้การต่อสู้คดีว่าคดีขาดอายุความแล้วเช่นเดียวกันค่ะ